วิชาคนตัวเล็กครับเพื่อนๆ Small Rules นะครับ 33 วิธีคิดที่จะช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคที่ใหญ่เกินตัวนะครับ เขียนโดยคุณพูนลาภอุทัยเลิศอรุณนะครับ ผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะครับ เล่มนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยที่ผมซื้อเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าสำนักพิมพ์เป็นคนเขียนนะครับ แต่พอมารู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สำนักพิมพ์วีเลิร์นเองด้วย แล้วก็เบื้องหลังต่างๆของสำนักพิมพ์วีเลิร์นเนี่ยมันทำให้เรา ตกใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเอามาบอกเรื่องต่างๆที่เขาเจอมาในวงการหนังสือได้ขนาดนี้จริงๆหรอนะครับ แล้วก็ มันค่อนข้างเป็นเรื่องวงในนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าเขาจะเล่าได้หมดเปลือกขนาดนี้ แล้วก็ เปิดโลกมากๆจริงๆครับ โอเค เข้าเนื้อหากันเลยแล้วกันเนาะ จริงเล่มนี้ จะบอกว่าเป็นไกด์นะครับในการ ทำธุรกิจนะครับสำหรับคนตัวเล็กๆก็ได้เลยนะ แล้วก็วิธีการเขียนค่อนข้างอ่านง่ายครับ เขาจะแบ่งเป็นย่อยๆนะครับ 33 วิธีนะครับ ไม่ได้เป็นหนังสือที่เล่าอะไรยาวๆนะครับ จะเป็นหนังสือแนวแบบ ข้อนี้นะครับ สั้นๆ แล้วก็ประมาณ 3-4 หน้า ก็จบข้อหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมชอบมากๆเลย การแบ่งหัวข้ออะไรให้มันอ่านง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะหยิบอันที่ผมชอบมานะครับ บางอย่างบางถ้อยคำมา แล้วก็มาแชร์กับเพื่อนๆฟังนะครับ สำหรับใครที่อยากอ่านเต็มสามารถ ดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ใต้วิดีโอนะครับ ใต้คำอธิบายผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถซื้อผ่าน Shopee ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปซื้อนะครับ ผ่าน ร้านในอินนะครับ โอเค อันแรกเลยนะครับ เขาบอกว่า เราต้องกำหนดก่อนครับว่าเราจะขายใคร และจะขายอะไรนะครับ ถ้าเราไม่กำหนดให้ชัดเจนว่าเราจะขายใคร แล้วก็ไม่กำหนดเป้าหมายในการขายตั้งแต่แรกว่าผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาจะไปถึงไหน มันก็จะไม่ถึงไหนครับ เพราะว่ามันไม่มีทางที่ ของสิ่งนั้นมันจะไปอยู่ในตลาด ที่ต้องการได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดก่อนว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย กลุ่มเป้าหมายของเราคือใครครับ ผมชอบอีกอันนึงที่เขาบอกว่า มันมีการขายอยู่2แบบนะครับ ก็คือการขายอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าขายอรรถประโยชน์ครับ ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะแบ่งเป็นลูกค้าตลาด จะเรียกว่ายังไงดี ตลาดบนก็ได้ ตลาดบนก็คือลูกค้าที่ มีกำลังซื้อสูงครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผลที่ค่อนข้าง subjective ก็คือ เขาซื้อด้วยประสบการณ์ที่ได้รับนะครับ เขาไม่ได้ดูว่าราคามันแพงหรือไม่แพง เขาก็จะซื้อด้วยความ รู้สึกว่าเขาอยากได้เล่มนี้เขาก็ซื้อเลยเงี้ย คือเขามีกำลังซื้อสูงนะครับ กับอีกตลาดนึงก็คือตลาดแมสนะครับ ก็คือลูกค้าทั่วไปนะครับ ตั้งแต่วินมอไซค์พนักงานขับรถเมล์ครับ ไปจนถึงแม่ค้าอะไรเงี้ย ซึ่งลูกค้าตลาดกลางกลุ่มนี้ก็ ซึ่งลูกค้าตลาดแมสกลุ่มนี้ ก็จะเน้นความคุ้มค่านะครับ เพราะว่ากำลังซื้อไม่ได้เยอะมาก แล้วเวลาเขาเลือกซื้อหนังสือเนี่ย ถ้าเขาจะซื้อนะครับ เขาก็จะดูที่ หน้าปกก่อนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ดูที่ราคาว่าเขาสามารถซื้อไหวไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับ ที่ไม่ควรมองข้าม แล้วก็ตลาดกลางๆก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ที่ไม่ถึงขั้นหาเช้ากินค่ำแต่ก็ไม่ได้มีเงินซื้อสูงมากนะครับ ซึ่ง แต่ละกลุ่มก็จะต้องตอบสนองต่อการขายที่แตกต่างกันไป การขายอารมณ์ความรู้สึกก็เหมาะกับตลาดบนนะครับ ส่วนขายอรรถประโยชน์ก็เหมาะกับลูกค้าตลาดแมสและตลาดกลางใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกันเวลาที่เราจะ ทำธุรกิจจะขายอะไรก็ตามนะครับ เราก็จะต้องดูว่ากลุ่มตลาดนี้เป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราจะทำธุรกิจกับตลาดนั้นนะครับ โอเค อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่า ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องละทิ้งสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ เขาบอกว่าตอนที่เขาเริ่มสร้างธุรกิจเนี่ย การอยู่ท่ามกลางแสงสว่างเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่ามันช่วยทำให้เรามีโอกาสในการสร้าง connection มีพื้นที่สื่อ แล้วก็มีโอกาสสร้างยอดขายตามมาด้วย แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเป็นคน introvert ที่ไม่ชอบแสง หรือว่ายิ่งไปกว่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเป็นบริษัท introvert นะครับ คุณนักเขียนเขาบอกว่าบริษัทวีเลิร์นเป็นบริษัทที่ คนเป็น introvert เกือบจะเป็นทั้งหมดทั้งบริษัทนะครับ ตั้งแต่พนักงานถึงผู้บริหารไปจนถึงเจ้าของบริษัทล้วนเป็น introvert เพราะฉะนั้นเขา มนุษย์ introvert ก็จะไม่ได้แบบเป็น คนที่หาแสงเยอะ ก็จะเป็นคนที่ประมาณแบบทำตัว low profile มากๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำตัวลึกลับอะไรนะครับ เราแค่เป็นมนุษย์ introvert นะครับเขาบอกอย่างนั้นครับ แล้วกระบวนการทำงานทั้งหมดก็ถูกออกแบบไปตามนั้นเลย แบบที่สามารถดึงศักยภาพ และทำให้คนที่เป็น introvert ทำงานได้อย่างมีความสุข ก็คือไม่พยายามที่ทำอะไรที่ฝืนตัวเอง แล้วก็เขาบอกว่าในเมื่อสู้ด้วย connection ไม่ได้ เราก็ต้องสู้ด้วยผลิตภัณฑ์นะครับ ในเมื่อเราเป็น introvert เราไม่ได้มีความสามารถในการที่จะ สร้าง connection อะไรมากมาย เขาก็มุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์เลยนะครับ มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เขาสร้างขึ้น นั่นคือการทำหนังสือให้มันดี และหลังจากนั้นพอถึงจุดหนึ่งที่ธุรกิจเติบใหญ่นะครับ เริ่มมีชื่อเสียงปุ๊บ การเก็บตัวอยู่ในมุมมืดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ต่อไปนะครับ ลูกค้าก็อาจจะอยากรู้จักมากขึ้น เพราะฉะนั้น อันนี้แบ่งเป็นหลายข้อนั่นก็คือข้อแรกถ้าคุณเป็นคนแบบ introvert ทำอยู่ในมุมมืดเนี่ย คุณสามารถเจอแสงสว่างได้ด้วยสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่คุณทำอ่ะ ถ้ามันมีคุณภาพมากพอ มันก็จะ ดึงแสงเข้ามาหาในตัวคุณเอง แล้วก็ดึง connection อะไรต่างๆ มาให้คุณเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นที่คุณมีแสงแล้ว คุณก็จำเป็นจะต้องออกมาเจอแสงบ้างด้วย แต่ว่าเอาเท่าที่สบายใจแบบที่ไม่ต้องทิ้งตัวตนของคุณนะครับ ผมชอบคำนี้เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนอื่น มนุษย์ทุกคนล้วนมีตัวตนที่แตกต่าง ธุรกิจเองก็เช่นกันนะครับ เพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณเป็นนี่แหละที่จะผลักดันคุณมาจนถึงจุดนี้ได้นะครับ อีกข้อหนึ่งเขาบอกนะครับว่าอย่าฟังเสียงลูกค้าให้เสียงข้างในเป็นเข็มทิศนำทางนะครับ เขาบอกว่าอย่าฟังเสียงลูกค้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องคุณภาพนะครับมันเป็นเรื่อง ที่ธุรกิจต้องให้ความใส่ใจอยู่แล้วเรื่องคุณภาพใช่ไหมแต่ว่าเขาหมายถึงการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ เราจะทำได้แค่เพียงทำให้พวกเขาพอใจแต่ไม่มีทางที่จะทำให้พวกเขารู้สึกตื่นตะลึงได้ ในการที่จะทำ สิ่งของไปขายลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราสร้างสิ่งที่ลูกค้าต้องการอ่ะ มันก็ทำให้ลูกค้าพอใจใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นอ่ะ คือทำให้ลูกค้าตื่นตะลึงได้ถ้าเราสามารถหาแง่มุมที่ลูกค้าไม่เคยนึกถึงมาก่อนแล้วเอามานำเสนอได้อย่างกลมกล่อม สินค้าของเราก็จะมีโอกาสที่จะดังเปรี้ยงนะครับอันนี้ไม่เคยคิดเหมือนกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ ธุรกิจทุกธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะต้องทำให้ลูกค้าพึงพอใจอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคิดก้าวกระโดดอีกขั้นคือทำให้ลูกค้าตะลึงเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้ววิธีที่จะไปถึงนั้นเขาบอกว่า อย่าฟังเสียงลูกค้าครับ ฟังเสียงข้างในตัวเองนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาคิดเลยว่า ทำไมเราถึงอยากอ่านเล่มนี้ ก่อนนะครับถ้าเรารู้สึกอยากอ่าน ก็ใช้ความรู้สึกตัวเองนำแล้วก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ทำออกไปมันจะต้องประสบความสำเร็จแน่อะไรเงี้ยก็คือเชื่อตัวเองนั่นแหละนะครับ ข้อต่อไปครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดยิ่งเราอยู่ในช่วงขาลงนานเท่าไหร่เราก็ยิ่งกลับไปสู่ขาขึ้นได้ยากนะครับ เขาบอกว่าพอมันเป็นเขาเรียกไง เขาทำหนังสือมานะจุดๆนึงเนี่ยเขาเห็นเลยนะครับว่า สำนักพิมพ์จำนวนมากเนี่ยล้มหายตายจากไป ประมาณ 95% เลยก็ได้ คือมันเป็นวงจรแห่งการล่มสลายก็คือ จับจุด ก็คือช่วงเวลาที่เริ่มเข้าสู่ธุรกิจแล้วก็หาที่หาทางตัวเองใช่ไหมครับ แล้วพอจุดติดก็คือช่วงเวลาที่สั้นที่ปล่อยหนังสือออกมาใหม่แล้วประสบความสำเร็จเกินคาดหลังจากนั้นก็เข้าสู่ขาขึ้นใช่ไหมครับหนังสือขายดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอเก็บเกี่ยว อาจจะกินเวลาประมาณ 3-7 ปีแต่ว่าในช่วงระยะ 3-7 ปีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำอะไรใหม่ออกมาเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรให้มันเปี้ยงเหมือนอันแรกที่เราทำเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ขาลงครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราฟื้นกลับมาไม่ได้อีกนะครับเราไม่ได้ถีบตัวเองขึ้นมาเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มันก็จะเข้าสู่ขาลงอย่างชัดเจนนั่นก็คือเจ๊งนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ต้องเกิดขึ้นตลอดเวลาถ้าเรารู้สึกว่าไปทางนี้ไปทางทำอะไรที่มันเดิมๆที่มันเคยสำเร็จเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยมันใช้ได้แต่นั้นตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นโดยเร็วนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถ กลับขึ้นไปสู่ขาขึ้นได้อีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าวิ่งตามจังหวะของตัวเองนะครับ เมื่อดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ทางที่ดีควรจะเริ่มออกวิ่งนะครับ เขาบอกว่าความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่สามารถควบคุม performance ของหนังสือได้ 100% คนที่อยู่ในธุรกิจสำนักพิมพ์คงพูดตรงกันว่าบอกไม่ได้เลยว่า เล่มไหนจะขายดี เขาบอกว่าต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าขายได้แตกต่างจากขายดีนะครับ ขายได้หมายถึงว่า พิมพ์มาแล้วแหละ แล้วก็ขายหมดด้วยนะ อาจจะมีพิมพ์เพิ่มอีกสักครั้งหนึ่งแต่เราก็ไม่ขาดทุนนะครับ แต่ขายดีเนี่ยหมายถึง ขึ้นไปติดชาร์ตตามร้านหนังสือเลย ได้พิมพ์ซ้ำเรื่อยๆ ทำกำไรได้อย่างงามและสร้าง Impact ให้กับรายได้ของปีนั้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยครับ WeLearn เป็นตัวอย่างของเรื่องนี้อย่างชัดเจน หนังสือขายดีของ WeLearn มากกว่า 40% เขาบอกนะครับว่ามันเป็น หมามืดนะครับ ต้นฉบับดังๆที่สำนักพิมพ์เขานะซื้อลิขสิทธิ์มาแพงๆเนี่ยตั้งใจทำมากๆด้วยออกมาแป๊กก็เยอะ ในทางกลับกันหนังสือหลายเล่มที่แทบไม่ได้คาดหวังอะไรพอพิมพ์จริงๆกลับขายดีเป้งป้าง เพราะฉะนั้นมันคาดเดาไม่ได้นะครับ ดังนั้น เมื่อเราตั้งเป้าว่าปีนี้จะโต 20% พอผ่านไป 6 เดือน มันอาจจะโตแค่ 5% น่ะมันก็เลยว้าวุ่น ถ้าจะทำให้ได้ตามเป้าครึ่งปีหลังเรามี2ทางเลือกก็คือทำทุกเล่มให้ดังเปรี้ยงหรือ2ออกหนังสือให้เยอะนะครับ ทางเลือกแรกก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมเหลือทางเลือกที่2ก็คือทำออกมาเยอะๆซึ่งก็สาหัสมากๆเพราะฉะนั้น จากที่คิดชื่อหนังสือกันเป็นเดือนๆตอนนี้เอาอะไรก็เอาหมดใช่ไหมถ้าเราต้องทำเยอะๆเพราะฉะนั้นเราจะตั้งเป้าการเติบโตไปเพื่ออะไรในเมื่อมันทำให้เราเติบโตลดลง สุดท้าย เขาบอกนะครับว่าเขาก็เลิกตั้งเป้าการเติบโตเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปลี่ยนมาตั้งเป้าแบบนี้แทนว่า ปีนี้เราจะออกหนังสือให้ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วและจะทำแต่ละปกให้ขายดีขึ้น ง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าเราทำได้เราก็เติบโตกว่าปีก่อน และนี่ก็ทำให้10กว่าปีที่ผ่านมาวีเลิร์นเติบโตได้อย่างที่ตั้งใจไว้ตลอดแถมยังรักษาขวัญกำลังใจไว้ด้วย ในโลกธุรกิจนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าเราจะเป็นสิงโตหรือว่าเนื้อทรายเราก็จำเป็นต้องออกวิ่งแต่ก็ใช่ว่าเราจะต้องวิ่งแบบไม่ลืมหูลืมตาครับเราเลือกได้ที่จะวิ่งตามจังหวะของตัวเองและพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราพอใจ อันนี้มันเอามา adapt ใช้กับเป้าหมายปีใหม่ได้จริงไหมเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ต้องตอนนี้เพื่อนๆทำเป้าหมายปีใหม่ไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับถ้าเราตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งเป็นอะไรถ้ามัน รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงไหนเลยเงี้ยเราก็จะรู้สึกท้อถอยนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะ คิดง่ายๆว่าเราจะดีกว่าเมื่อวานแค่เนี้ย หรือว่าเราจะดีกว่าเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยแค่เนี้ยประมาณเนี้ย มันอาจจะทำให้เรา ทำได้ดีขึ้นก็ได้นะครับอย่างที่เขาบอกนะครับวิ่งตามจังหวะของตัวเองครับมันก็จะทำให้เรา ไม่เหนื่อยมากๆนะครับแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำ อีกข้อหนึ่งที่ผมชอบนะเขาบอกว่าสู้แบบ Honey Badger นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่า Honey Badger คือตัวอะไรนะครับ เพื่อนๆลอง search ใน YouTube ดูที่มันจะมี Honey Badger โดนเสือดาวลุมนะครับหรือเสืออะไรตามป่าแอฟริกาลุมเลย5ตัวหรือ3ตัวไม่รู้เนี่ยลุม Honey Badger ตัวเดียวเนี่ย Honey Badger มันตัวเล็กๆเหมือนประมาณเท่าแมวเพื่อนๆแต่หนังมันหนา แล้วก็โดนสิงโตโดนอะไรโดนเสือลุมกัดเนี่ย สุดท้ายอ่ะพอลุมกัดมันจริงๆนะมันสู้ไม่หยุดเลยแล้วก็ร้อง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  จนสุดท้ายเสือวิ่งหนีนะครับเสือวิ่งหนีกลับไปเพราะว่ายอมในความสู้แบบ Honey Badger นะครับ แล้วเราเอามาปรับใช้ยังไงได้บ้างเขาบอกว่า อย่างแรกเลย มันพัฒนาภูมิคุ้มกันตัวเองให้อึดถึกทนนะครับ Honey Badger เนี่ยเขาบอกว่าตอน Honey Badger เล็กๆเนี่ยตัวแม่มันเนี่ยสอนลูกน้อยให้ทนทานต่อพิษงูนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธความท้าทายออกสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆถ้าผิดพลาดล้มเหลวก็ไม่ต้องเสียใจก็ถือว่าเป็นบทเรียน แล้วก็ก้าวต่อไปนะครับ อย่างที่2คืออย่ากลัวที่จะใช้ชีวิตและทำธุรกิจในแบบตัวเอง เราเลือกที่จะเป็นตัวเองได้เสมอถ้ามัวแต่กลัวจนต้องหลบซ่อนเราจะมีความสุขได้ยังไงใช่ไหมครับ อย่างที่3อย่าเพิ่งถอดใจยอมแพ้หากยังไม่ได้ลองสู้สักตั้งนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำกันที่ WeLearn นะครับเขาบอกว่าเราไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง รวมทั้งพยายามสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อให้แน่ใจว่ารับมือกับการจู่โจมของคู่แข่งที่มีขนาดใหญ่ได้และนั่นคือวิธีที่เขาสู้กับสำนักพิมพ์ใหญ่ๆก็คือสู้แบบ Honey Badger นะครับ เขาบอกว่าทำยังไงให้โชคดีนะครับ การโชคดีมี4ประการนะครับ1โชคดีจะออกไปหาโอกาส2ก็คือคนโชคดีจะเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง3คือคนโชคดีคาดหวังว่าตัวเองจะโชคดี และ4คนโชคดีมองเห็นสิ่งดีๆในเรื่องร้ายๆถ้าใจเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็จะทำได้ถ้าใจเราเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับนี่แหละคือวิธีที่ทำให้ตัวเองโชคดีนะครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่าอย่าพยายามเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณนะครับ เราพยายามทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราพยายามเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลย We Learn เป็นอะไรเขาบอกว่าการตอบคำถามนั้นนำไปสู่การเวิร์กช็อปครั้งใหญ่และ เขาวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองและทบทวน ตลอดเพื่อเป็น We Learn ในแบบที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาโยนคำถามลงกลางวงประชุมเลยว่าตลอด10ปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราอะไรคือสิ่งที่พาเราไป ถึงจุดนั้นนะครับซึ่งคำตอบที่สรุปได้ก็คือการทำหนังสือที่มีคุณภาพ การตั้งชื่อหนังสือที่เปรี้ยงกระแทกใจคนและการทำปกที่สามารถขับเมสเสจของตัวเล่มได้ดีที่สุดนะครับนี่คือตัวของเขาแล้วเขาก็จะพัฒนา ออกไปให้มันดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อีกข้อนึงเพื่อนๆอาจจะ รู้ แล้วก็ได้ยินมาบ่อยๆนั่นคือทำน้อยได้มากนะครับ ทำยังไงก็ได้ทำแค่ 20% แต่ให้ผลมันออกมา 80% นะครับ ก็คือใช้สมองมากกว่าใช้แรงนะครับ อะไรต่างๆนะครับ เขาบอกว่า คุณค่าคือสิ่งที่หลอมรวมผู้คนเอาไว้นะครับ เขาบอกว่า ดูเหมือนว่าเงินเนี่ย จะไม่ใช่คำตอบของเขาในการที่จะทำงาน ตอนที่เขารู้สึกหลงทางไม่รู้จะทำงานกับชีวิตเนี่ย เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนงานไปหลายธุรกิจมากๆตอนที่เขาเริ่มต้นตั้งธุรกิจนะครับหลายสภาพแวดล้อมก็ เปลี่ยนไปนะครับแต่ละครั้งก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการโดยตลอดก็คือ เขาก็ย้ายงานทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอตัวเองทำได้เนี่ยแล้วก็รายได้ก็ดีด้วยนะครับแต่สิ่งที่เขายังไม่เจอก็คือความสุขกับงานที่ได้ทำ จนเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวงานหรือตัวเองนะครับ จนตอนนี้ เขาบอกว่า งานที่ทำอยู่ตอนนี้อะไรคือทำให้เขาจากคนที่เปลี่ยนงานบ่อยๆในช่วงแรกๆเนี่ยตอนนี้เขาทำ WeLearn มา20 ปีแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาทำ WeLearn ได้นานขนาดนี้ เพราะว่าเขารู้สึกว่างานนี้มันสร้างคุณค่านะครับ การทำหนังสือดีๆออกสู่ตลาดแล้วได้รับเสียงตอบรับจากคนอ่านว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา มันสร้างผลกระทบมหาศาลให้กับตัวเขาเองนะครับแล้วก็มันทำให้เขารู้สึกชัดเจนว่าตัวเองกำลังทำสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ทำไมมัน ทำได้ด้วยแล้วบางคนอาจจะทำดีด้วยแต่รู้สึกว่าไม่ค่อย enjoy กับงานมันอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆไม่รู้สึกว่างานที่เพื่อนๆทำเนี่ย มันสร้างคุณค่าอะไรให้กับคน บางทีอาจผมว่าบางคนอาจจะแทบไม่ต้องเปลี่ยนงานเลยก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะแค่ มองเข้าไปลึกๆว่างานที่เราทำอยู่มันสร้างคุณค่าให้กับใครบ้างแล้วนึกถึง สิ่งที่เราทำว่ามันส่งผลกับใคร มีประโยชน์กับใครบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นว่า จะต้องเป็นเงินเสมอไปนะครับในการขับเคลื่อนเงินสำคัญครับแต่ว่าสิ่งอื่นก็สำคัญเหมือนกันในการที่จะมีกำลังใจในการทำงานนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆประมาณนี้ ก็ไม่อยากจะสปอยมากผมว่าหนังสือมันอ่านง่ายนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆซื้อมาอ่านกัน เช่นเคยครับใครอยากซื้อหนังสือครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับเพื่อช่วย Affiliate ของผมนะครับ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ